นึกว่ามันไปไหนเงียบ แมวเหลืองอยู่นู่น แมวดำมาอยู่นี่มักนอน มีผ้ารองมีกระสอบรอง นอนข้างมอเตอร์ไซค์นอนเฝ้ามอเตอร์ไซค์กัน ปล่อยให้นอน นอนรับด้วยครับนะบ่แม่นคนตาย <laughs> เจนัน เจนันฐานซิ่ง กินข้าวแล้วก็เติมนมหวานน้อยนึงแล้วก็นอน ทีนี้แม่ก็นอน อันนี้ลูกก็นอน แมวเหลืองอยู่ใต้โต๊ะ นู่นตัวเจ้าของทำงานนู่นเห็นว่านู่นรกเต็มหน้าบ้านครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ แอดนันถ่านซิ่ง กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ